สวัสดีครับผู้ชมครับ สถานีวิทยุโทรทัศน์ ดี เอ็ม ซี ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพิเศษ เนื่องในโอกาสที่พระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนี หลวงพ่อธรรมชโยท่านเมตตาที่จะมอบกองทุนต้นสมบัติจักรพรรดิให้แก่คณะเจ้าอาวาสศูนย์สาขาทั้งภายในประเทศไทย และศูนย์สาขาต่างประเทศทั่วทุกมุมโลก รวมถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ศูนย์สาขาของวัดพระธรรมกายนะครับ เป็นข่าวดีและข่าวบุญพิเศษที่ศรัทธาสาธุชนจะได้ร่วมบุญกุศลใหญ่ในการที่จะสร้างวัดให้เป็นวัด สร้างพระให้เป็นพระ และสร้างคนให้เป็นคนดีทั้งทั่วประเทศไทย และขยายใจรับบุญใหญ่กันไปทั่วโลกเลยนะครับ เช่นเคยครับ วันนี้ผมองอาจธรรมนิธารับหน้าที่ดำเนินรายการ และจะได้รับความเมตตาอย่างสูงยิ่งจากพระอาจารย์ ซึ่งเป็นผู้แทนของคณะเจ้าอาวาสจะได้มีโอกาสมาสนทนาธรรมนะครับ ว่าศูนย์สาขาต่างๆ ทั้งภายในประเทศและภายนอกประเทศนั้น ได้สั่งสมบุญกุศลและสร้างบารมีร่วมกันอย่างไรบ้าง โดยในวันนี้นะครับทางรายการได้รับความเมตตาอย่างสูงยิ่ง จากพระอาจารย์ธีรการสมปัญโย ซึ่งพระอาจารย์ปฏิบัติศาสนกิจ เป็นประธานสงฆ์ณธุดงคสถานปราจีนบุรี ให้ความเมตตาสนทนาธรรมในรายการครับ เราไปกราบนมัสการพระอาจารย์พร้อมๆกันเลยนะครับ กราบนมัสการพระอาจารย์ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับ
เจริญพร
สาธุครับ วันนี้ทางรายการต้องกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระอาจารย์นะครับ ที่เมตตาสนทนาธรรมในรายการครับพระอาจารย์ครับ ธุดงคสถานปราจีนบุรี ถ้าจะย้อนไปถึงประวัติศาสตร์ การสถาปนาธุดงคสถานแห่งนี้แล้ว มีความเป็นมาอย่างไรบ้างครับ
ก็เดิมทีธุดงคสถานปราจีนบุรีเนี่ย ปัจจุบันนี้มีเนื้อที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ไร่
สาธุ
จากจุดเริ่มต้น เริ่มต้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
โอ้
ก็คือมีเนื้อที่เริ่มต้นเลยก็คือ
ครับ
สิบห้า ไร่
ครับ
นะจากการที่พระอาจารย์ฐานะวุฒโธเนี่ยท่านได้ลงไปในพื้นที่ แล้วก็ได้มี เจ้าภาพได้มีจิตศรัทธาแล้วก็ได้ถวายพื้นที่ผืนแรก ในปี สองห้าสามเก้า
ครับ
นะแล้วก็หลังจากนั้นมาเนี่ยก็ได้มีพระอาจารย์หลายๆรูป ซึ่งก็ต้อง ขอบคุณท่านนะเพราะว่าท่านได้เป็นผู้ที่ไป หยัดสู้เพราะว่าในการบุกเบิกยุคแรกๆเนี่ยเราต้องต่อสู้จาก กระแสที่ต่อต้าน
อื
ต่อต้านเอ่อ
ความไม่เข้าใจต่างๆนะครับ
อ่าของวัดเราเพราะฉะนั้นเนี่ย ยุคแรกๆเนี่ยต้องต้องยอมรับในความเขาเรียกอะไรนะมีหัวใจ ในการสร้างบารมีของพระอาจารย์รุ่นพี่ๆนะอย่างเช่นพระอาจารย์ชัยยะ
ครับ
พระอาจารย์รณยุทธ
ครับ
นะแล้วก็อีกหลายๆรูปที่ท่านได้รักษาการสถานที่แห่งนี้มา และที่สำคัญที่ ขาดไม่ได้เลยก็คือ ผู้นำบุญ นะที่เป็น ผู้ขับเคลื่อนนะให้ ที่แห่งนี้เนี่ยขยาย นะจนปัจจุบันนี้เนี่ยมีเนื้อที่เบ็ดเสร็จแล้วรวมหนึ่งร้อยสิบสี่ไร่
สาธุครับ ก็เป็นหนึ่งในศูนย์สาขาของวัดพระธรรมกาย ซึ่งตั้งอยู่ทาง เอ่อ ฝั่งตะวันออกนะครับแล้วก็เป็นศูนย์กลางสำคัญอีกแห่งหนึ่ง
ตะวันออก ใช่
ที่จะได้ไปสั่งสมบุญกุศล
ใช่
แล้วก็เป็นที่อบรมทั้งพระทั้งเยาวชน แล้วก็ประชาชนโดยทั่วไปนะครับ พระอาจารย์ครับ ถ้าพูดถึงภาพรวมการพัฒนาพื้นที่ร้อยกว่าไร่นี้ให้มีศาสนสถานเพื่อรองรับภารกิจในการเอ่อสืบสานงานพระพุทธศาสนาและเผยแผ่วิชาธรรมกายนั้น เอ่อ ได้สถาปนาสถานที่อะไรขึ้นมาบ้างแล้วครับ พระอาจารย์ครับ
ในปัจจุบันนี้เนี่ยมีอาคารสถานที่ ค่อนข้างเยอะมาก นะ เพราะว่าตั้งแต่อาคารศาลาปฏิบัติธรรมที่จะเป็นที่รวม ทั้งการทำสังฆกรรมแล้วก็จัดพิธีกรรมอะไรต่างๆเนี่ยปัจจุบันนี้ก็รองรับได้ ห้าร้อย
สาธุ
ห้าร้อยคน นะแล้วก็ยังมีอาคารที่เป็นศาลาที่ใช้สำหรับอบรมพระธรรมทายาทอบรมสามเณร นะก็สามารถรองรับได้ประมาณสักสามร้อยถึงสี่ร้อยรูป
สาธุ ก็แปลว่ามีสอง
นะ ก็แบ่งเป็นเขตพุทธวาส
สองไซต์อบรมเลยเหรอ
แล้วก็เป็นเขตของสังฆวาส
อ๋อ ครับ
แล้วก็เขตของฆราวาส
อ๋อ
ในเขตของฆราวาสเนี่ยก็ปัจจุบันมีอาคารปฏิบัติธรรมที่เป็นห้องแอร์ นะรองรับสาธุชนได้ประมาณหนึ่งร้อย
สาธุครับ
หนึ่งร้อย
แปลว่าโดยภาพรวมนี้สามารถที่จะขับเคลื่อน
ทุก
งานในทุกมิติ
ได้
ก็คือทั้งบวชพระก็จะมีไซต์แยกออกไป
ได้ เป็นไซต์อบรมพระ
ใช่ไหมครับอบรมเยาวชน
แล้วก็ในไซต์อบรมพระเนี่ยสามารถอบรมได้ซ้อนกันสองไซต์เลย
ครับ โอ
แบ่งเป็นอีกสองไซต์คือไซต์เณรกับไซต์พระ
้ ครับ ก็ใช้พื้นที่เรียกว่าทุกตารางเมตรอย่างคุ้มค่า
ทุกทุกตารางเมตรใช่ทุก
แล้วก็ศาลาใหญ่ที่เป็นเขตพุทธาวาสก็เป็นสถานที่อบรม
ใช้กิจกรรม
เอ่อ เยาวชนหรือว่าประชาชนที่มากันเยอะๆ
ได้ ได้
แต่ถ้าเกิดเป็นนักปฏิบัติธรรมก็มี
มีอาคารปฏิบัติธรรมรองรับ
ครับผม
ติดแอร์สบาย
ก็เป็นสถานที่ที่สัปปายะและเกื้อกูลต่อการประพฤติปฏิบัติธรรมนะครับพระอาจารย์ใช้หลักอะไรในการที่จะขยายงานพระพุทธศาสนาและร่วมกันเผยแผ่วิชาธรรมกายให้ทั้งทั่วประเทศไทยแล้วก็ขยายไปทั่วโลกครับ
ใช่ จริงๆแล้วเนี่ยหลัก พระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยท่านให้หลักในการสร้างวัดอยู่แล้ว นะหลวงพี่ก็ทำตามดำริของท่าน เพียงแต่ว่าเรามาต่อยอด เพราะว่าจริงๆแล้วเราดูต้นแบบวัดพระธรรมกาย ว่าตั้งแต่เริ่มบุกเบิก ตั้งแต่การรวบรวมที่ดินตั้งแต่การสร้างอาคารสถานอะไรต่างๆเนี่ยก็ดูจากครูบาอาจารย์เราเป็นหลัก นะหลวงพี่ก็มาขยายต่อที่ว่าจากที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ดำริว่าสร้างวัดให้เป็นวัด นะแต่ของหลวงพี่ก็คือต่อยอดตรงที่ว่าสร้างวัดให้เป็นที่ปฏิบัติธรรม นะแล้วก็สร้างพระให้เป็นพระที่รักการปฏิบัติธรรม
ครับ
และสุดท้ายก็คือสร้างคนให้เป็นคนที่รักการปฏิบัติธรรม เพราะฉะนั้นแล้วโดยหลักแล้วก็คือสถานที่ของธุดงคสถานปราจีนบุรีเนี่ยก็คือรองรับ แล้วก็เป็นสถานที่เป็นบุญญสถานที่ รองรับผู้ที่มาปฏิบัติธรรม เป็นหลักเป็นหัวใจหรือเป็นแก่นสำคัญเหมือนกับวัดพระธรรมกายเช่นเดียวกัน
ครับ
นี่ก็คือเป็นหลักที่ใช้ในการพัฒนา
ครับ
อาคารสถานที่อะไรต่างๆพัฒนาทั้งทีม แล้วก็พัฒนาทั้งบุคลากรอะไรต่างๆก็คือโดยใช้หลักของการ ปลูกฝังให้คนที่มาเนี่ยได้รักการปฏิบัติธรรมหรือได้เข้าใจ ในการปฏิบัติธรรมตามแนว พระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญแนวของวิชาธรรมกายตรงนี้นะ
สาธุครับ พระอาจารย์ครับในการที่จะสร้างสรรค์งานพระพุทธศาสนาในแต่ละโครงการไม่ว่าจะเป็นโครงการอุปสมบทหมู่ที่กระทำเป็นประจำทุกปีปีละสองรุ่นเนี่ยนะครับ
ทุกปี นะ
แล้วก็โครงการอบรมเยาวชนโครงการส่งเสริมการปฏิบัติธรรมให้เกิดขึ้นกับ
อืม
สาธุชนผู้ใจบุญพระอาจารย์มองเป้าหมายในแต่ละภารกิจนี้อย่างไรครับ
อืม ในทุกๆโครงการของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ย ก็จริงๆแล้ว ทำให้ ในพื้นที่นะยกตัวอย่างอย่างที่หลวงพี่อยู่เนี่ยมันเกิดกระแส การเขาเรียกว่าการตื่นตัวในพระพุทธศาสนา ถึงแม้ว่า เราบวชทุกปีทุกปีก็จริงนะถึงแม้ว่า เอ่อเขาเรียกอะไรนะพระที่เราบวชเนี่ยอาจจะคงที่มาตลอด นะแต่ในพื้นที่เนี่ยมีกระแสของการบวช
อืม
ต่างแต่ละวัดเนี่ยมากมาย
ครับ
อย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นปีที่แล้วเนี่ย ในจังหวัดมีการบวชสามเณร
อ๋อ
ในพื้นที่นะ ก็ประมาณสักสิบศูนย์
สาธุ
แต่แต่ว่าปีนี้เนี่ยก็ในจังหวัดก็เพิ่มขึ้นมาอีกเป็นสิบสอง สิบสาม
อ๋อ
ทำให้ทำให้เห็นว่าเออโครงการของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ย ไปกระตุ้น ศรัทธาสาธุชนในในพื้นที่ในท้องถิ่นเนี่ย ให้เกิดเขาเรียกว่ามีกระแสเกิดขึ้นกระแสที่ที่ดีกระแสที่เป็นกุศล
ครับ
เกิดขึ้นแล้วก็เลยทำให้เราทำงานในพื้นที่เนี่ยได้ง่ายขึ้น
ครับ
นะครับเพราะว่าเราเราถ้ามีการบวชมากมายมีการอบรมมีการกระแสอบรมเยาวชนอะไรเงี้ยมันเป็นกระแสที่ดีเป็นกระแสบวกอยู่แล้วทำให้พระพุทธศาสนาเราแข็งแรงแล้วก็เข้มแข็งในระยะยาว
ครับ แล้วในการที่บวชแต่ละรุ่นที่ผ่านมาพระอาจารย์ ได้เพิ่มเติมศาสนทายาทอย่างไรครับ
ก็ในแต่ละโครงการเนี่ยอย่างเช่นโครงการอุปสมบทหมู่เนี่ย หลวงพี่ก็พยายามที่จะ ลงไป เทศสอน
ครับ
ช่วงประมาณสักหนึ่งเดือนแรกเนี่ยหลวงพี่จะ นำฉันเช้าฉันเพลตลอด เพราะว่า หลวงพี่มองว่าช่วงเวลาเนี้ยจะเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้ให้หลักหรือให้ประสบการณ์ที่เรามีเราบวชมาจนถึงตรงเนี้ย ให้ถ่ายทอดสิ่งดีๆให้กับ
เป็นการแชร์ประสบการณ์
ธรรมทายาทตรงเนี้ย
ครับ
ทำให้เขาได้ได้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ตรงนี้ ก็เลยทำให้ปีนี้ก็มีพระที่จะอยู่เดินธุดงค์ต่อจากปีที่แล้วเนี่ย ประมาณสามรูป ปีนี้เพิ่มขึ้นเป็นแปดรูป
โอ้สาธุครับ เมื่อมีทีมงานเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะพุทธบุตรซึ่งถือว่าเป็นทั้งเนื้อนาบุญครูผู้สอนศีลธรรมและเป็นหัวใจในการที่จะสารงานพระศาสนาต่อไปในการรวมจิตใจของญาติโยมเนี่ยนะครับการขับเคลื่อนภารกิจนั้นทำให้ส่งผลหรือว่าเร็วแรงขึ้นอย่างไรบ้างครับพระอาจารย์ครับ
ก็ ในภารกิจเนี่ย มันทำให้การทำงานในพื้นที่ เขาเรียกว่า มีคนมาช่วยสนับสนุน ถึงไม่สนับสนุนก็ ก็เขาเรียกว่าอะไรนะก็คือไม่ได้ขัด อ่าเฉย
เฉยๆ จริงๆพระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกว่านั่นคือการสนับสนุนนะครับ
ๆใช่ใช่ใช่
ก็คือว่าแม้ถ้าดีที่สุดคือมาร่วมด้วยช่วยกันหรืออย่างน้อยที่สุดก็คืออนุโมทนาไม่มาเขาเรียกอะไรนะฮะทำให้เราต้องได้บารมี
ใช่ อือฮึ ใช่ <laughs> เพิ่มขึ้น
เข้มข้น
ใช่
ก็คือมาขัดขวางในการสร้างบารมีนะครับ
ใช่ ตรงนี้ก็เลยทำให้เราขยายงานได้ได้ราบรื่นทั้งฝ่ายอาณาจักรแล้วก็ฝ่ายพุทธจักร
ครับ
ทั้งทั้งกับทาง ผู้ว่าก็ดีนายกอบจ.ก็ดีแล้วก็ทางเจ้าหน้าจังหวัดก็ดีซึ่งตรงนี้ก็ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดี
ครับ ในส่วนของคณะสงฆ์โดยเฉพาะเจ้าคณะพระสังฆาธิการ
อือฮึ
ในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีให้การตอบรับหรือว่าให้ความเมตตาในการสนับสนุนธุดงคสถานปราจีนบุรีอย่างไรบ้างครับ
เจริญพร ในส่วนของพระสังฆาธิการเนี่ยก็ได้รับความเมตตาจาก พระเดชพระคุณพระราชภัทรธดาเจ้าคณะจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยเป็นอย่างดี ทุกโครงการที่เป็นโครงการของวัดพระธรรมกายหรือจะเป็นโครงการของธุดงคสถานปราจีนบุรีเนี่ย ท่านจะไฟเขียวตลอด
ครับ
คือไม่มีเบรกเลยไม่มีไฟแดงด้วยไฟส้มยังไม่มีเลยก็คือจะเขียวตลอดเพราะว่า
ครับ
ท่านเห็นว่าเราทำคุณประโยชน์ให้กับจังหวัด ทำคุณประโยชน์ให้กับลูกหลานในจังหวัดปราจีนบุรี เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เลยทำ เอ่อทำให้การทำงานคณะสงฆ์เนี่ยอย่างที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตะท่านบอกว่าถ้าเราอยู่ในพื้นที่เนี่ยก็คือต้องไปกราบเท้าให้หมด นะหลวงพี่ก็เลยใช้วิธีว่า เราบางทีเราไปอาจจะไม่ได้ทั่วถึงทุกวัด ก็เลยนิมนต์ท่านมาที่ที่ศูนย์เรา
ครับ
แล้วก็มากราบท่านที่ศูนย์เรา
อ๋อ
นะก็คือด้วยการจัดสังฆทาน
ครับ สาธุครับ ทราบว่าที่จังหวัดปราจีนบุรีก็จะจัดต่อเนื่องเลยนะครับ ตอนนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่นะแล้วนะครับ
ต่อเนื่อง
พระอาจารย์ครับ
เมื่อกฐินที่ผ่านมาเนี่ยเป็นครั้งที่หก
สาธุครับ
ก็คือจัดพร้อมกันเลย
อ๋อ
ช่วงเช้าเนี่ยเราก็จัดถวาย พระสังฆาธิการหนึ่งร้อยวัด ครั้งที่หกช่วงบ่ายแล้วก็เป็นพิธีทอดกฐิน
ครับ
อยู่ในวันเดียวเลยเป็นสองบิ๊กบุญ
ครับ ครับ พระอาจารย์ครับ ในการปฏิบัติศาสนกิจอยู่ในพื้นที่ เอ่อ ก็คงไม่ได้โปรยแล้วโรยไปด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปนะครับ ก็มีบ้านที่มี
อืม หนาม
เอ่อ ประตูสู่สวรรค์ใช่ไหมครับ <laughs> อุปสรรคเกิดขึ้น
อืม
เมื่อพระอาจารย์เจอ เอ่อ ขวากหนามเจอเรื่องที่ทำให้เราต้อง
ปัญหา อืม
ท้าทายกับ
อืม
การเดินไปข้างหน้า พระอาจารย์ใช้หลักอย่างไรในการที่จะแก้ไขปัญหาหรือว่าให้กำลังใจครับ
อืม อืม เจริญพร ก็ อันดับแรกเลย เรานึกถึง พระเดชพระคุณหลวงพ่อก่อน ถ้าหนักจริงๆนึกถึงท่าน นะแล้วก็ แล้วก็มีหลักที่พระอาจารย์หลายๆรูปที่ได้ถ่ายทอด ก็คือให้มองปัญหาหรืออุปสรรคเนี่ยมันมันเป็นครู เป็นครูที่ สอนเรา เป็นบทเรียนให้เรา เป็นประสบการณ์ที่ดี ในการที่เราจะพัฒนาหรือสร้างบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ครับ
นะแล้วอย่างหนึ่งคือจริงๆแล้ว ปัญหาที่เกิดขึ้นหรือที่เจอเนี่ย ส่วนใหญ่ หลวงพี่จะไม่ได้มองว่าเป็นปัญหา นะเพราะว่าจะใช้ก็คือพยายามที่จะ คิดในด้านบวกเพราะว่าในทุกปัญหาเนี่ย มันจะมีโอกาสของมันอยู่
ครับ
มันจะมีโอกาสที่จะทำให้เราทำงานหรือขับเคลื่อนงานไปไปได้อีก
ครับ ในการส่งเสริมกำลังใจและการทำงานเป็นทีมของหมู่คณะก็สำคัญนะครับ
อือฮึ
ทั้งบุคลากรที่อยู่ภายในองค์กร
อือฮึ
แล้วก็บุคลากรที่เป็นอาสาสมัครรวมถึงญาติโยม
อืม อือฮึ
ที่เป็นกำลังสำคัญให้กับพระพุทธศาสนา พระอาจารย์ใช้หลักอย่างไรในการให้กำลังใจหรือว่าส่งเสริมการทำหน้าที่ร่วมกันครับ
อือฮึ อือฮึ ถ้าเป็นในส่วนของ พระ แล้วก็เจ้าหน้าที่ในเขตในเนี่ย สำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องของ กิจวัตร กิจวัตรที่เราอยู่ร่วมกันเช่นการสวดมนต์การปฏิบัติธรรม นะแล้วก็เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย เป็นอันนี้คือหลักสำคัญเลยนะของการที่จะ ทำให้ทีมงานภายในเนี่ย สมัครสมานสามัคคีกัน ส่วนของญาติโยมเนี่ย ก็เราจะมีการจัดปฏิบัติธรรม จัดปฏิบัติธรรมแล้วก็อย่างเช่นญาติโยมที่ทำหน้าที่ของการชวนบวชอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็จะมีการจัดปฏิบัติธรรมให้ไปพนาวัดบ้าง ไปปฏิบัติธรรมที่ต่างๆบ้างเพื่อเป็นการ เอ่อเขาเรียกอะไรนะเหมือนเป็นสวัสดิการให้ แล้วก็เป็นการหล่อหลอมไปในตัว
ครับ
ก็คือกลับมาที่เรื่องของการปฏิบัติธรรมร่วมกันทำกิจวัตรร่วมกันอย่างเงี้ย
ครับ ก็คืองานหยาบเราก็ต้องกระทำไป แต่ว่างาน
ใช่ ละเอียดควบคู่กันไปด้วย
ละเอียดต้องควบคู่ หยาบละเอียดต้องไปด้วยกัน
ด้วยกัน
อย่างนี้ใช่ไหมครับ พระอาจารย์ครับ พระอาจารย์ครับ ใกล้เข้ามาอีกโครงการหนึ่ง นั่นก็คือโครงการบรรพชาสามเณรหนึ่งล้านรูป ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่เราจะได้ร่วมกันเรียกว่า
อือฮึ
เอ่อ สร้างประวัติศาสตร์ในทางพระพุทธศาสนา แล้วก็การฟื้นฟูศีลธรรมโลก ในส่วนของธุดงคสถานปราจีนบุรีได้เตรียมความพร้อม หรือว่าเตรียมสถานที่เพื่อรองรับการฝึกอบรมอย่างไรบ้างครับ
อือฮึ เจริญพร ในส่วนของโครงการบวชสามเณรล้านรูป ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่จริงๆแล้ว อีก แป๊บเดียว
ไม่นานนะครับ และเดี๋ยวมีนำร่อง
ใช่ ใช่หนึ่งแสน
เอ่อตอนต้นปี ห้าแปด ด้วยนะครับ
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญที่กำลังทำอยู่ตอนนี้ก็คือรวมทีม ทีมงานที่จะ ไปเป็นหัวหน้าศูนย์ ทีมงานที่จะไปเป็นพระพี่เลี้ยงทีมงานของญาติโยมที่จะมาช่วยกันขับเคลื่อนหรือมาช่วยกัน ดูแล พุทธบุตรเหล่านี้สามเณรเหล่านี้นะแต่ทีนี้ในส่วนของ จำนวนผู้บวชเองเนี่ยหลวงพี่ไม่ได้ห่วงเท่าไหร่ นะแต่ก็กำลังที่จะ กำลังรวบรวมแล้วก็ทั้งวัดกัลยาณมิตรด้วยเพราะในโดยกำลังของเราตอนนี้เนี่ยอาจจะยังไม่เพียงพอ นะก็เลย คิดวิธีว่าก็คือจะไปใช้วัดที่เขาบวชอยู่แล้วนี่แหละ
อ๋อ
วัดที่เขาบวชเป็นประจำอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าเราเข้าไปช่วยสนับสนุนในเรื่องของหลักสูตร ช่วยในเรื่องของอัฐบริขาร นะแล้วก็พี่เลี้ยงแล้วก็พระอาจารย์ที่จะเทศน์อย่างเงี้ย
ครับ
เข้าไปสนับสนุนท่าน
ครับ
แต่ส่วนผลงานเนี่ยก็คือให้ท่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่เราขอแค่เราเข้าไปอบรมสามเณรเหล่านี้ ให้ ให้เป็นสามเณรที่ กลับไปที่รักการปฏิบัติธรรม เป็นสามเณรที่ฝึกตัวสามเณรที่เป็นสามเณรฝึกตัวเป็นต้นแบบ ได้แล้วก็นำเอาเรื่องของหลักความดีสากลไปใช้
สาธุครับ พระอาจารย์ครับ ในโอกาสที่พระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนี หลวงพ่อธรรมชโยท่านดำริที่จะมอบกองทุนต้นสมบัติจักรพรรดิให้แก่เจ้าอาวาสสู่สาขาทั้งในประเทศและต่างประเทศทั่วโลกอีกวาระหนึ่งนะครับ พระอาจารย์ทราบข่าวนี้แล้ว ปลื้มปิติอย่างไรบ้างครับ พระอาจารย์ครับ
เจริญพร ครั้งแรกที่หลวงพี่ได้ทราบข่าวเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อมีโครงการมีดำริที่จะถวายกฐินทั่วโลก นะ หลวงพี่รู้สึกว่า มีความสุขนะแล้วก็ปลื้ม ปลื้มตรงปลื้มใจตรงที่ว่า เราเหมือนเหมือนกับว่าเราอยู่ในสายตาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ทั้งนั้นที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็อาจจะอาจจะไม่ได้คิดอะไรแต่พอมีโครงการนี้เกิดขึ้นเนี่ยทำให้เรามีกำลังใจ ที่จะ เขาเรียกว่าจะ สร้างบารมีอยู่ในพื้นที่ ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะแล้วก็ แล้วก็ รู้สึกขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เมตตา เมตตา มีโครงการดีๆอย่างเงี้ยขึ้นมานะ จริงๆแล้วเป็น จริงๆแล้ว ไม่ได้มาจาก ปัจจัยหรืออะไรแต่มันมันมาจากมันเป็นความรู้สึกที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ย ท่านท่าน ท่านเห็นเรา อยู่ในพื้นที่เนี่ยแล้วท่านก็อยากที่จะช่วยเหลือ อยากจะให้ความสำคัญแล้วก็อยากจะให้กำลังใจลูกๆมากกว่าตรงนี้
ครับผม
ที่หลวงพี่มองก็เลยทำให้หลวงพี่รู้สึกว่าปลื้ม ปลื้มมาก
พระอาจารย์ครับในฐานะที่พระอาจารย์ได้มีโอกาสรับกองทุนต้นสมบัติจักรพรรดิไปเมื่อครั้งที่ผ่านๆมาด้วย ปัจจัยนี้ไปสร้างประโยชน์สูงสุดอย่างไรบ้างครับ โดยเฉพาะที่ธุดงคสถานปราจีนบุรีครับ
เจริญพร ปัจจัยที่เป็นต้นทุนสมบัติที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อมอบให้เนี่ย ก็เป็นต้นทุนจริงๆ คือ เดิมทีเนี่ยเวลาที่เราจะจัดกิจกรรมอะไรก็ตามอย่างเช่นสังฆทานหนึ่งร้อยวัดเนี่ย มันจะต้องใช้ ทุนเยอะ เพราะว่าเราเราเราถวายค่ายานพาหนะ
ครับ
ถวายไทยธรรมถวายปัจจัยบูชาธรรมเนี่ยซึ่งมันต้องถวายมันต้องมีปัจจัยถวายก่อน ซึ่งไม่รู้ว่าปัจจัยจากญาติโยมจะเข้ามาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แต่พอมีต้นทุนสมบัติของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยมันทำให้เราทำงานคือทำให้เราคลายความกังวลตรงนี้ เพราะเรามีต้นทุนที่เป็นต้นทุนจริงๆ
ครับ
ไปทำกิจกรรม สามารถที่จะเอา เอาทุนตรงนี้ไปหมุนเวียน
อ่าต่อยอดให้เพิ่มเติมได้
ไปต่อยอดคือไปลงทุนในการจัดกิจกรรมดีๆตรงนี้
โอ้
ให้กับพระสังฆาธิการ
ครับ
เหมือนเหมือนจริงๆก็คือเขาเรียกอะไรคือ ถวายท่านก่อนน่ะแต่เดี๋ยวกลับมาเนี่ยก็คือมันมันเกินกว่านั้นน่ะกว่าที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อให้อย่างเงี้ย
คือตามชื่อเลยใช่ไหมครับ คือกองทุนต้นสมบัติจักรพรรดิ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
โอ้โหเป็นเสมือนกับแก้วสารพัดนึก
ใช่ ใช่
แล้วก็เพิ่มเติมเอ่อ
ใช่ ใช่แล้วมันก็จะต่อยอดเพิ่มไปเรื่อยๆ
โอ้ดีจังเลยครับพระอาจารย์ครับ
ใช่ใช่ ก็เป็นต้นทุน
ท้ายที่สุดนี้พระอาจารย์อยากจะฝากข้อคิดโอวาทถึงคุณผู้ชม ดี เอ็ม ซี อย่างไรบ้างครับ ต่อภารกิจที่จะได้ไปช่วยสนับสนุนศูนย์สาขาต่างๆทั้งทั่วประเทศไทยและทั่วโลกครับ
เจริญพร ก็ท้ายที่สุดนี้เนี่ยหลวงพี่ก็ฝากถึงลูกพระธรรม ทั่วโลกเลยนะ ว่ากิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยของพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่มีดำริ ถวายปัจจัยต้นทุนสมบัติจักรพรรดิหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดวัดทั่วโลกเนี่ย เป็น เขาเรียกว่าเป็นมหาทานบารมี ที่แบบ หลวงพี่ว่า เขาเรียกว่าอะไรนะมัน คือคนธรรมดาเขาคิดไม่ถึง แต่พระเดชพระคุณหลวงพ่อของเราเนี่ยท่านท่านคิดได้ แล้วก็ทำได้สำเร็จ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลวงพี่ก็เลย อยากเชิญชวนนะผู้ผู้มีบุญทั่วโลกเลยก็มาร่วมกัน ถือว่าจะทำน้อยทำมากไม่สำคัญนะ แต่อย่างน้อยมันเป็นกำลังใจให้ ประธานสงฆ์ เจ้าวาดศูนย์สาขาทั่วโลกเนี่ย มีกำลังใจที่จะยืนหยัด ที่จะต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคในพื้นที่ที่มัน มันมากมายเลย นะแต่ว่ามันจะเป็นกำลังใจถึงแม้ปัจจัยมันอาจจะไม่ได้มากมาย แต่มันเป็นกำลังใจที่สำคัญที่จะทำให้ พระแต่ละรูปเนี่ยมีกำลังใจที่จะ ต่อสู้แล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรค ไปจนถึงเป้าหมาย สูงสุด
สาธุครับ วันนี้ทางรายการต้องขอกล่าวขอบพระคุณในความเมตตาของพระอาจารย์เป็นอย่างสูงนะครับ ที่เมตตาสนทนาธรรมในรายการกราบขอบพระคุณและการนมัสการด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับ
เจริญพร
สาธุครับ คุณผู้ชมครับที่ผ่านไปนั้นพระอาจารย์ธีรการสมปัญโย ซึ่งพระอาจารย์ปฏิบัติศาสนกิจเป็นประธานสงฆ์ณธุดงคสถานปราจีนบุรีให้ความเมตตาสนทนาธรรมในรายการนะครับ พระอาจารย์ได้เล่าถึงประวัติการสร้างวัด สร้างพระแล้วก็สร้างคนทำให้เรานั้นได้ย้อนไปอนุโมทนากับยอดนักสร้างบารมี ผู้มีหัวใจไฟนิรันดร์อนันตชัยนะครับ ได้รวมทีมเพื่อสร้างงานพระศาสนา แต่ว่าพลังของทีมจะยิ่งใหญ่มากขึ้น ถ้าเรารวมใจให้เป็นหนึ่งเดียวกันทั้งทั่วประเทศไทยและทั่วโลกนะครับ ซึ่งพระอาจารย์ได้กล่าวเมื่อสักครู่นี้ด้วยว่า ถ้าเกิดว่าเรามาถึงโอกาสแล้วใช้โอกาสนี้ให้ดีที่สุดนะครับ คนพาลนั้นมองโอกาสเป็นวิกฤตนะครับ แต่ถ้าบัณฑิตนั้นจะมองวิกฤตเป็นโอกาสเสมอ และโอกาสนี้ก็จะเป็นทางมาแห่งบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ เป็นการสืบสานมโนปณิธานของมหาปูชนียาจารย์ร่วมกัน ที่จะเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลก โอกาสบุญกุศลที่จะได้ร่วมกองทุนต้นสมบัติจักรพรรดิเป็นต้นทุนจริงๆเลยนะครับ เราจะได้เรียกว่าบุญกุศลทับทวีเลยทีเดียว เป็นโอกาสที่เราจะได้ทำบุญถึงศูนย์สาขาถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แห่งร่วมบุญกันให้เต็มที่เต็มกำลังนะครับ ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของรายการพิเศษทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ ดี เอ็ม ซี วันนี้นะครับ ครั้งหน้าผมจะพาทุกท่านไปสนทนาธรรมกับพระอาจารย์ที่ปฏิบัติศาสนกิจเป็นเจ้าวาดณศูนย์สาขาแห่งใดติดตามกันในครั้งหน้า วันนี้ผมองค์อาจธรรมนิธาและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีครับ